นอกจากภาพประวัติศาสตร์ที่ผู้นำไทย กัมพูชา มาเลเซีย และโดนัลด์ ทรัมป์ ประธานาธิบดีสหรัฐ ได้ลงนามสันติภาพยุติความขัดแย้งไทยกัมพูชา สหรัฐยังได้ร่วมคุยกับชาติอาเซียนรวมถึงไทยถึงความร่วมมือ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจ ข้อตกลงการค้า ภาษี รวมไปถึงเรื่องสำคัญอย่างแร่แรร์เอิร์ธ ข้อตกลงเหล่านี้มีรายละเอียดอะไรบ้าง สำหรับภาษีทรัมป์ สหรัฐจะคงอัตราเพดานภาษีสำหรับไทยไว้ที่ 19% ซึ่งเทียบเท่ากับมาเลเซียและกัมพูชา แต่การจัดเก็บภาษีกับสินค้าบางรายการจะถูกปรับลงลดเหลือ 0% ทั้งไทยจะกำจัดอุปสรรคทางภาษีกับผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมอาหารและสินค้าเกษตรของสหรัฐอย่างเต็มรูปแบบ นอกจากนี้ไทยมุ่งมั่นที่จะแก้ไขอุปสรรคที่ไม่ใช่ภาษี non-tariff barriers ที่สำคัญหลายประการเช่น การยอมรับมาตรฐานยานยนต์และความปลอดภัยของสหรัฐ การยอมรับใบรับรองจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา FDA ของสหรัฐสำหรับเครื่องมือแพทย์และยาเป็นต้น ไทยยังให้คำมั่นว่าจะปรับปรุงกฎหมายและแนวปฏิบัติให้สอดคล้องกับมาตรฐานสากลใน 3 ด้านได้แก่ สิทธิแรงงาน สิ่งแวดล้อม และทรัพย์สินทางปัญญา ไทยยังสัญญาจะนำเข้าสินค้าผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร อย่างเช่น ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ซื้อพลังงาน และจัดซื้อเครื่องบินสหรัฐ 80 ลำรวมเป็นเงิน 18.8 พันล้านดอลลาร์สหรัฐรวมอยู่ด้วย ซึ่งแม้จะเรียกว่าข้อตกลงต่างตอบแทน แต่ก็มีการมองว่าไทยเป็นฝ่ายที่ยอมสหรัฐมากกว่า ไม่เพียงแค่ภาษีและการค้าที่มีการพูดคุย ไทยยังได้ลงนาม MOU กับสหรัฐอีกฉบับในเรื่องความร่วมมือในการกระจายห่วงโซ่อุปทานแร่ธาตุสำคัญของโลก และส่งเสริมการลงทุน ซึ่งก็เรียกง่ายๆว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับแร่แรร์เอิร์ธที่ทั้งสองประเทศจะร่วมมือกันเสริมสร้างการบริหารจัดการภาคทรัพยากรแร่ธาตุสำคัญ โดยสหรัฐจะช่วยไทยค้นหาพื้นที่ขุดเจาะและผลิตแร่ธาตุที่จำเป็น ให้ความช่วยเหลือด้านเทคนิค ด้านบุคคล โดยมีข้อแม้สำคัญว่าไทยจะให้โอกาสสหรัฐเป็นเจ้าแรกที่จะเข้าถึงแร่ธาตุจำเป็นเหล่านี้ สีหศักดิ์พวงเกตแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศระบุว่า MOU นี้ไม่มีข้อผูกพันทางกฎหมายใดๆ โดยไทยจะได้ประโยชน์คือการเข้าไปอยู่ในซัพพลายเชนเซมิคอนดักเตอร์ระดับโลกและเสริมการลงทุน แต่ถึงอย่างนั้นก็มีเสียงกังวลเกี่ยวกับ MOU นี้ไม่ว่าจะเป็นนัยยะที่ใช้ไทยเป็นทางผ่านแร่หายากจากห่วงโซ่อุปทานที่มีจีนครอบงำอยู่มากกว่า 90% ของทั้งหมด การถ่วงดุลกับจีนที่ถือครองแร่อันดับหนึ่ง ความโปร่งใสในการมีส่วนร่วม ทั้งในเนื้อหายังไม่มีการพูดถึงหายนะทางนิเวศและผลกระทบที่จะเกิดต่อผู้คนได้ ซึ่งเราก็ได้เห็นตัวอย่างจากการปนเปื้อนของแม่น้ำกกจากเหมืองแร่แรร์เอิร์ธที่มีต้นทางมาจากเมียนมาแล้ว